ตรงสระน้ำสวนรักนะคะ ซึ่งเป็นสระโบราณ นะคะ ที่อยู่ คู่บ้านคู่เมืองสุรินทร์มามาตั้งนานแล้วนะคะ เขตวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ
เป็นอันนี้เป็นสร้อยนะคะ
ข้างๆพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง
เป็นสร้อยเงินกับทองนะคะ
ก็เลยไม่ได้ลงคลิป
เป็นสร้อยเงินสร้อยทองนะคะ
อ่า ลอยกระทงนะบรรยากาศ
สองกษัตริย์
สวยงามมากนะคะก็
แล้วก็
เลยไม่ได้มีคลิปให้ต้องขออภัยด้วยแต่มีคลิป
ใส่เป็นพระพุทธรูปเป็นพระหลวงพ่อโสธรนะคะเพราะศรัทธาหลวงพ่อโสธร
อ่ามีคลิปกระทงนะคะมีคลิปกระทง
อยู่นะคะ นี่คือหลวงพ่อโสธรนะคะเห็นไหม
พาชมกระทงของวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ ก็
นี่ เห็นไหมคะ
ฝากกำลังใจนะคะ ขอกำลังใจจาก
เป็น รุ่นเมตตามหานิยมนะคะแล้วก็มีฉัตรพนรังสี
เพื่อนๆนะคะเข้าไปชมให้ด้วยนะคะ
ออกมานี่เยอะสวยมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ยสวย นะฮะ อืม ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง นี่ด้านหลังก็จะเป็นยัน ยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
พี่นิดนะคะ พี่สุนิดบอกว่าสวัสดีทุกๆท่านในห้องไลฟ์นะคะ
นะคะ อืม
ค่ะก็ทักทายกันได้นะคะ
นี่นะคะ สวย
ทักทายกัน
อันนี้ปาฏิหาริย์ของพระพุทธโสธรนี่ก็ในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ
ไปเยี่ยมบ้านกันได้นะคะ
แล้วก็ความอยู่รอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ธรรมะก็ขึ้นอำนาจนะคะ บารมีด้วยนะคะ เป็นพระพุทธโสธรที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย แล้วก็มีผู้นับถือมากนะคะ เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ในส่วนที่เป็นพระพุทธรูปนะคะ ถือว่ามีเป็นพระพุทธรูปที่ทรงอานุภาพนะคะ อย่างมากเลยนะคะ นี่คือหลวงพ่อโสธรนะคะ อืม